สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กกล้วยหอมซึ่งทำง่ายๆเลยค่ะ ใช้วิธีอบด้วยเตาแก๊สนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ กล้วยหอม2ลูกปอกเปลือกลอกใยออกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราจะใช้ส้อม บดกล้วยแบบนี้นะคะ ไม่ต้องบดให้ละเอียดมาก เมื่อเราบดเสร็จแล้วได้ประมาณนี้นะคะ ใช้ไข่ไก่3ฟองค่ะ ไข่ไก่เบอร์อะไรก็ได้นะคะ ผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทราย 3 ช้อน เกลือเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลทรายจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ กะทิ 2 ช้อน น้ำมันพืช 10 ช้อนค่ะ น้ำมันพืชใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ผสมให้เข้ากันดีอีกรอบหนึ่งเลยค่ะ ใส่ผงฟู 1 ช้อนชา เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา แป้งเค้ก 10 ช้อนพูนๆนะคะ สูตรนี้เราจะใช้ช้อนตวงทั้งหมดเลยค่ะ จะได้ทำกันง่ายๆนะคะ ร่อนผสมกัน คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ เราจะใช้กระดาษไขรองก้นพิมพ์นะคะ ถ้าไม่มีกระดาษไขก็ใช้น้ำมันพืชทาให้ทั่วๆค่ะ เวลาที่เค้กสุกแล้วจะได้ไม่ติดก้นพิมพ์นะคะ ตัดกล้วยหอมเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ แต่งหน้า ใช้หม้อซึ้งแบบนี้ค่ะ วางด้วยตะแกรงที่ก้นหม้อนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำ เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ โรยหน้าอีกนิดหน่อยค่ะ เวลาที่เค้กสุกแล้วน่าจะได้ฉ่ำๆ จากนั้นนำไปตั้งบนเตาแก๊สนะคะ อบด้วยไฟอ่อน จนสุกเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 50 นาทีนะคะ ดูกันค่ะ ก้นหม้อจะไม่ไหม้ไม่ดำนะคะ เป็นวิธีอบที่ง่ายๆ ไม่มีเตาอบไฟฟ้าก็ทำได้ค่ะ คว่ำเค้กออกได้เลยนะคะ ลอกกระดาษไขออก เนื้อเค้กจะนุ่มฟูหอมมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆทางบ้านลองทำทานกันนะคะ เป็นวิธีทำที่ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ